ลูกผัวเมียได้แต่เพื่อได้ให้หำคนิ่งหา นิจจาวัตสังขารา กะเล่าเป็นแนวนี้ พระมุนีเพิ่นสอนไว้เตือนใจบอกไว้ว่าให้พวกเขาพิจารณาความบ่เที่ยงความตายอยู่เรื่อยเรื่อย สิพอได้ นั่นแบ่ง เบาละนาสถาน น้อง มวลมนุษย์เกิดมาแล้วจะต้องเฒ่าจะต้องแก่แล้วเจ็บตายอย่าไปมัวเมาหลายลาบยุดสันดาเสริญบ่แม่นของคงที่ ทำความดีเอาไว้อย่าประมาทในไว้ บ่เจ็บไข้บ่ทัน แก่ลงตัวลืมตายลงกายลืมแก่ลงผัวเมียลืมพ่อเมียบวนเพิ่นว่าไว้เตือนให้เจ้าปล่อยวาง มาจุลาสิพามังบ่เว้นหลีกคนใดบ่มีความเห็นใจต่อผู้ใดผู้นี้ เพิ่นว่าความตายนี่แขนคอสุบาทยังเตือนมือเศร้านั่นเห็นหน้าจังว่ายัง ความตายนี่เป็นดังเงาเทียมข้างให้หันวางงานให้หาหัวใจอย่าเสียได้ดบดูอย่าได้ว่าแต่ของกูของกูมีแต่โลภแต่อยากได้หลายล้นกะบ่พ้น คันผู้ใดบ่คือเห็นคือพอนึกว่าโตสิบ่ตายบ่ละอายเวรกรรมก็คืดนำแต่ทางใดเห็น ถ้าจิตใจเป็นจังสันตายแล้วลงไปไม่อเวจีเผาจีอย่าพากันขี่ตะเนียทำบุญไว้บ้างยังสิได้ว่าอุ่นใจ คันแม่นเฮาตกไต บุญสิแดนน้ำเฟือยุ่มมือ ยคันแม่นเฮาตกเหนือบุญสีแดนน้ำขามบุญสิพาเฮาขึ้นเมืองสวรรค์ไปเวินเวิน อย่ามัวเพลินแต่อยากได้ทำไว้นั่นแน่บุญ คันแม่นตกนรกบุญสิโยกเฮานี่คันแม่นตกกเวจีบุญสิพาให้เฮามุม บุญสิโจมเฮาขึ้นเมืองสวรรค์ไปสันสีสู่สุขาวดีมีแต่ของทิพย์ดวนเป็นมวลเขาว่าเครื่องกิน รักษาศีลกินทานให้เสือความพุทโธเจ้าหอมเพิ่นว่าบุญว่าเป็นเงาคือแหวนสีปองให้เฮาได้ท่องเที่ยว ยากะบดโคตรเดียวโลภลายทุจริตให้ทบทวนหวนคิดจังสิหวนเห็นแจ้ง เฮามาแปลงทั้งขามนุไม้มุมฟังชีวิตเป็นอนิจจังสังขารโลกบ่เที่ยงมัน คือดาม ดังนิพพานนาสถานอยู่ นอม ขอให้ทุกท่านวิจารณ์เบิ่งหาผลเอาเองเนื้อเฮาเกิดมาเป็นคนให้ก่อบุญเป็นทุนกลาง ยามเมื่อดับขันธ์หาลับตาลาโลกยังสิมีที่พึ่งบัดเมื่อนาได้พึ่งพา ทั้งศาสตร์นี้และศาสนาสิได้อยู่เป็นสุขสิบ่จนทน ทุกข์กะหังมีดีได้ ให้ทำบุญเอาไว้ตายไปสิได้พึ่งมันบ่ล้วนบ่เหลืองวัฏบนโลกใต้ผลสุดท้ายก็แม่นตาย เกิดโลกา พยาธินายอุปตินาปกานันหังกาย สังขารบ่แม่นของคงที่ คุณความดีบุญกุศลเป็นสิ่งรำรงยังชีวิตเป็นอนิจจังสังขารโลกตั้งบ่เที่ยงล้างเถือคอยล้างเถือเงียงสัตว์อยู่ใต้โลกล้วนผลสุดท้ายก็เป็นตาย ขอเตือนห้องและอายอย่าประมาทขึ้นวัน ชีวิตเฮาสิเป็นมันบ่เจริญเรื่องห่วง สิตายไว้หรือตายห่วงตายดีหรือตายสัวเฮาก็บ่ฮู้ตัวมันบ่บอกล่วงหน้าสิตายซาและไว้ ยุ่มเอ้ยสิประมาทบ่ได้ให้บอกลูกเตือนหลานรักษาศีลกินทานให้เชื่อความพุทโธเจ้าโหมเพิ่นว่าบุญยามเช้าตักบาตรจังหันบุญยามกลางเว้นให้แต่งเพียรคอยคำบุญยามค่ำให้เข้าวัดฟังธรรม บุญยามแลงให้แต่งขันดอกไม้ขันแม่นเดือกสักใส่คือทำภาวนารักษาของคุณบอนบุญเอาไว้ มันบ่เป็นภัยง่ายอันตรายอย่าประมาทเบิดโอกาสเดียวเสีย สิลงโอ อ่างมนุษย์ ให้ทำบุญเอาไว้กินทานอย่าได้ขาดทั้งตักบาตรได้ญาติน้ำอย่ามีทอว่าทุถอย สิทำหลายหรือทำน้อยก็แล้วแต่ศรัทธาก็แล้วแต่ฐานะหอดวันศีลวันพระยาสิไลคุณ แก้ว ยามเมื่อทำบุญแล้วโมทนาน้ำยาตัวธรณีอยู่เพื่อนประจักษ์แจ้งแห่งพิยาน ยามเมื่อทำทานนั้นสาธุการย่อยืนยกใส่เก่าอันความเบาปรารถนา อธิษฐานแล้วจังทำทานเททอดแม่นเจ้าทำแนวใดกะดังเดียวโดยดามน้ำใจงามใสแม่งทำบุญอย่าเครื่องคุณเมื่อเวลาทำบุญใจใสดังแก้วอย่ามีแปลว่าคุณมอง มันกะจังสิถือต้องได้เต็มส่วนอานิสงส์พุทธองค์เพิ่นตรัสสอนให้หำหอนแน่เนื้อทาน เจตนาสำรวมสิสมบูรณ์พุนทรงได้เต็มส่วนอานิสงส์บุญกุศลที่ทรงให้ พลายุ สิซอยสู่นั่นละนาสันทายุ เด้อ